31 มกราคมนี้ เจอกันนะครับกับปาร์ตี้ดีๆ Zapp Dark Party ประตูเริ่มตั้งแต่ 6 โมงเย็น เปิดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ งานนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นสกิลเล็กเทสโตบอยน้อยสตีฟเอโอกิโดมปกรณ์ลำ The Rich Man Toy Modern Dog ไม่มา แต่ที่มาครับ เจอกันแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็น DJ Sunzone DJ Pick Up DJ เจ๋งๆ ชั้นนำนะครับ จากบางแสนนะครับผม แล้วอย่าลืมนะครับ 31 มกราคม บางแสน Zapp Dark Party หมวด van Double Tap.